ตอนตอนมาจับนี่พอนะตอนเร็ว
สวัสดีครับพี่น้อง มาวันนี้เห็ดโรงเรือนพี่น้อง โรงเรือน ไปเพาะอินทผลัมครับเอาขึ้นเพาะเอาขึ้น
ตอน ตอนมาจับมันเก้าอี้จะเข้านี่เร็ว
ตอดตอดตอด ทีมงานทีมงานเร็ว เนี่ยครับเห็ดโรงเรือน โรงเรือน เพาะอินทผลัม เพาะไว้เลยพี่น้อง มานี่ มันหลายต้นครับก็เลยเห็ดโรงเรือน เอาต้นอินทผลัมเข้ามาไว้ครับ สนใจกับมาเอาได้พี่น้องเด้อ อินทผลัม มาจับไอ้บันได เลื่อนให้พ่อกินเนี่ย <laughs> บันไดเลื่อนแซ่นหรอวะ
ไปจับนี่ติ
เออ
เออเดี๋ยวมัน
พอจะคือบ่ไว้ทางพุ้นตัวอีตองไหนอะ
ฮะ ไหน
ปง
นี่นะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
ไอ้ตอกทางไหน
อันนี้ตัวพัน
ฮะ
อันนี้มันตัว
มาต่อทางพี่ก่อนท่าน
ฮะ
มาต่อทางพี่ก่อนท่าน
เออ
ยังจะเอาบันไดเขาไปไงมาพี่พี่มาต่อพี่มาทางพี่เจ้า มันมีควันอยู่นี่มาจับทางนี่ เอาไปทางนั้น
จะไปที่หลัง
เอา ตอนมาจับบันไดพอจีทางพี่ลูก มาแล้วครับสั่งงี้มาแล้ว ลาลาจับนี่ไปเด้อเอาเอาจับไม้ไปเดี๋ยวพอไปทางคุณ จะปล่อยใส่หัวพอถูเด้อ เบิ้งเบิ้งเออเดี๋ยว
เดี๋ยวลองสอง
เนี่ยครับ
มา
ติดตามพี่น้องติดตามพากันเห็นลงเรือนอยู่ อยู่ป่ะดิ โอ้อยู่อยู่เอา
อยู่อยู่ เอาตั้งพี่เอาตั้งพี่
ตั้งเดียวอ่ะ
เออ
พอดีแหละเป๊ะ
เดี๋ยวละตาจับหนึ่งพ่อ
ปีนขึ้นไป จับลูกจับ
จับเลยจับดีๆนะ
พอขึ้นอีกได้ป่ะพอ
ฮะได้เดี๋ยวไปเอาขึ้นนะ
เอายับขึ้นอีก ตอนจับนี่อยู่เจิน วะเดี๋ยว เอายับขึ้นอีกหน่อยนึงอีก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  อีกวะ อีกอีก พอแล้ว เอาเลย
โอ้ยมา
เอาไหมเอาไหมลูกไหมเอาลูกไหมเอาดอกไหม
มาละเอาตะปูมา เอาตะปูสาม
เนี่ย
เห็ดโรงเรือนพี่น้องเห็ดโรงเรือนครับ
เออสามบ้วน เนี่ยจับไป
โรงเรือน
เดี๋ยวเอาหู
ไว้ใส่อินทโอ้ยโจโจโจอินทผลัม
น้อง จะจะไปเดี๋ยวเฝ้าเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าตีจังสิกัน
ตีดอกไม้ก่อนค่อยไปถอดออก
บอกก็ตีดอกไม้หมดเลย
ไม้นี่มันแกนเนาะ จะไปมือตาใส่ทอดรับตา พอก่อนพอเอ้ยโอ
เนี่ย้
ตะปูไหม
เอามาอีกกันนั่นล่ะ
โคตรดี
เอาแนวมาก่อนงานทำด้วย เอาจากกันนะ
ตัด ตัด
มองมอง
ตัด
ยังยังงัด
ตัด ปิดกล้อง
นั่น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  จะแรงลูกจะแรง
มามาพี่น้อง หลังจาก ตั้งเสาเสร็จแล้วครับผม มามุงสแลมพี่น้อง ไปเป็น เรือน เพาะชำอินทผลัม เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเดี๋ยว ตัดมาตัดดึงเลยมาตัดเลยดึงเก่งๆเร็ว ดึงเก่งๆลูก <laughs> ดึงใส่หมวกเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยวนี่ทับขึ้นบนเดี๋ยวเขาจับมุมนี้ก่อน เดี๋ยว
เออเออเออฟังมาก่อน มัดได้ป่ะ
เนี่ยครับ มุงสแลนนะพี่น้องมุงสแลน กันแดดให้อินทผลัมกันช่วงมันหน่อยๆครับ ใครสนใจกับมาได้พี่น้องเด้อพันสองพัน อินทผลัมพัน เอ็ม ซี วัน แล้วก็ พันสีเหลืองกับพันสีแดง เอานับไปพุ่น เดี๋ยวดึงขอบมันก่อนค่อยไปไล่ข้างหน้า แดดฮ้อนครับพี่น้องเอ้ยแดดก็ได้ เพราะบัญญาบัญญังเลย ใกล้สำเร็จแล้วพี่น้อง อ่า ไล่ไปเรื่อย บาตอดดึงบาตอด ปิ้นให้มันดีๆลูกปิ้นปิ้นปิ้น ปิ้นผ่าปิ้นผ่าเร็ว นั่นละ ไปเออนั่นละ ร่วมด้วยช่วยกันจะได้เสร็จไวๆ
ไปไปถือข้างบ่บ่ว่าถือข้าง
มาถึงทางกับปิ้นตัว นี่ไล่ไปเรื่อย
ข้างเด้อนี่ละ
นี่
เนี่ย
มาไล่ไปเรื่อยพี่น้อง มุงสแลนกันพี่น้องสแลน ใกล้แล้วแล้ว ใช้เวลามาถึงมือหรอพี่น้อง ผมมารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสบายสบายสบายต๋อมแต๋มนะ
เราลุ่มลุ่ม
มื้อนี้ก็ เฮ็ด มุงหลังคาครับมุงหลังคา
โอ้ไก่เลย
เป็นเรื่องให้อินทผลัมครับ บ่ต้องจ้างสร้างอย่างดอกพี่น้องเฮ็ดเองเลย เฮ็ดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละ ครับนี่ก็กันฝนได้ล่ะพี่น้องนี่ กันแดดไม่แม่นกันฝน โอ้ฮ้อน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 พี่น้องเอ้ยฮ้อนพี่น้องข่อยเอ้ย
บ้าน รูปร่างต่าง
ดึงไปเก่งเนี่ย
ฮะ
อืม มึงแข็งลูกมึงแข็ง
จากการศาสตร์การ
ยังอีก ราชการจะเกินนี้อีกนะ มีผู้ตรวจ
ตำรวจบ้าน
ฮะ
ตำรวจบ้าน
รถมาตั้งแต่ยี
ง่วง
เอาลวดมาปะลวดมาแล้ว
ตำรวจมาไหม
เอามาเกาะไปนี่
เขาจะมาดึงไป
อืม
มันจะเรียกตัวเองก่อน แล้วเป็นไปดู
เอาไหมไป
ไปสองคน ไม่เกี่ยว ผมว่าผมว่าสองตัว
พอดีเป๊ะ น่าไกลแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ไหลมาอีกก่อน ปุ๊บ
มันชอบ
นี่ไล่ขั้นกลางพี่น้อง นี่ขั้นกลางบ่เนี่ย เขางมหน่อยก่อน เออไล่ขั้นกลาง เข้าไป
มากินเอาเอาเอาลงสิ เอาลงสิเลย เดี๋ยววันนี้ก็ผม
อืม
เอาลงมาสิมาดึงขึ้นไปสิเลย
ไปหรือไปพูดเหรอ
เอาบันไดมา
อืม
เท เทให้มันขึ้นเลย
ดึงให้มันสีเช็ค จบ โอ้ ดึงมาพอ ติดไหม ตัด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 
แล้วเรา
ดึงออกมาทางขวาเลยลูก ตัด
ฮะ
ดึงออกมาทางขวา
บอกไป
ทางขวาพอมันไปดึงมันไป ดึงปั่นมาทางนี้ปะ ดึงจากบ่ดิ ดึงจากมาทางขวา
ผู้ใดตรวจอีก
ดึงมาทางขวาก่อนพอ
โควิดสิบเก้าของแท้
ยกขึ้นได้ไหม เออ
โควิดของแท้
อีกอีก
แปดแปด
นั่นละพอพอพอ ถึงแล้วพอถึงแล้ว เออ
นั่นล่ะมาจับ
รถมาจับหางแค่นั้นลูก เปิดเปิดเปิดลูก
นี่มันมีด้วย บ้า
ต้องจับเลยครับต้องจับเลย
โอ้
ขอจับนี่ไปด้วย
ทำได้แค่มองไปข้าง
ใส่ไว้พอถึงปะ พอ ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว
เงาวะเงา เจ้าเดียว
อืม ไม่อยากเลยเหรอ เดี๋ยวนี้คือ อืมพอ เดี๋ยว มาขาดสอง ใหญ่นี่ก็ กล้องก่อน เนี่ยพี่น้องอัปเดตให้เบิ่งมาเนี่ย โอ้ นี่ครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ยครับวันนี้ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มุง ผ่าแล้วครับมุงผ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ครับโครงสร้าง เสาหกต้นหนึ่งสอง สามสี่ นี่ครับ ห้า หกต้นอันนี้ก็ติดต่อไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็คลิปนี้ฝากไว้สักนิดนะพี่น้องเด้อ เพราะว่า มื้อนี้เฮ็ด เลื่อนพี่น้อง เลื่อนไปแต่ใส่อินทผลัมครับ ฮ้อนครับพี่น้อง ฮ้อนแดดครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดนะครับสวัสดีครับ